อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมมาแข่งรายการ KL Open นะครับ ที่ประเทศมาเลเซียนะครับอ่าก็รายการนี้ก็ต้องขอขอบคุณอ่าบานสวิตเจ็ดแบรนด์นะครับ โคลัมเบีย 300 นะครับ น้องกี้นะครับที่ส่งมาเล่นร่วมแข่งขันในในรายการนี้นะครับ แล้วช่วยติดตามผลงานกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
โยนรายการนี้เป็นไงบ้างพี่
อ๋อวันนี้เหรอเออโยนเมื่อวานวันแรกอ่ายังไม่คุ้นกับ approach approach ที่นี่มีความฝืดหนืดมาก ไม่เหมือนกับที่บ้านเรา ที่ถ้าบางอย่างบางบอลบางบอลลื่น เราจะชินกับการลื่นพอเจอที่นี่แบบเออมันหนืดต้องเปลี่ยนคืนใหม่ และเอ่อ timing จังหวะเดินต้องเปลี่ยน เปลี่ยนให้เดินให้ช้าลงก็เลยยังยังให้ขัดทำให้การปล่อยบอลยังไม่ดีไม่เป็นแบบที่ต้องการ
แล้วถ้าใครจะมาโยนที่นี่ต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างพี่
เตรียมตัวอย่างแรกเลยก็เรื่องน้ำมัน เพราะก่อนแข่งที่นี่จะบอกไปเทน้ำมัน ดูน้ำมันโปรแกรมน้ำมันอ่านให้ออก แล้วก็เตรียมบอลมาให้ถูกแต่อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยคือทำให้การโยนจะได้และมีมีหลักมากขึ้นจะได้ไม่ต้องเตรียมบอลมาเยอะเนี่ยอย่างแรกแล้วอย่างสองคือเรื่อง approach นี่แหละอย่างที่บอกถ้าใครมีปัญหาเรื่อง approach แบบเออชอบลื่นๆอะไรเงี้ยพอเจออย่างนี้ก็ฝึกก็ต้องเตรียมแผ่นแผ่นสไลด์แผ่น รองเท้าให้ลื่นขึ้น เพื่อตอนสไลด์จะได้ดีขึ้น ประมาณนี้ครับ
วันแรกวันแรกโยนเป็นไงบ้างครับ มาที่นี่
ไม่ได้เรื่องเลยครับผม
มันยากยากง่ายอะไรตรงไหนครับ
อ่าอย่างแรกก็ต้องปรับสภาพกับ approach ก่อนครับ เพราะ approach บ้านเราค่อนข้างลื่น พอมานี่แบบติดมากเงี้ยเราก็ยังไม่ค่อยชิน อาจจะต้องใช้เวลาปรับนิดนึงครับ
แล้วสภาพน้ำมัน
สภาพน้ำมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ครับ ตอนนี้อยู่แค่ว่าเราไม่สามารถโยนลงที่เดิมได้เฉย
แล้วน้ำมันเปลี่ยนเร็วไหมครับ
อืมสำหรับผมไม่ค่อยครับ เพราะลายที่ผมเล่นมันค่อนข้างไม่ค่อยมีใครทับกัน
อ๋อ แล้วถ้าใครอยากมาโยนที่นี่ต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างครับ
อืมอย่างแรกเลยต้องปรับสภาพกับ approach ก่อนนะเพราะบ้านเรามันลื่นทุกที่อะครับ มาที่นี่มันออกต่างประเทศมันค่อนข้างจะเป็นแนวแนวนี้ส่วนใหญ่นะครับ จะแบบติดติดหน่อย บ้านเราแบบจะมีการขัด approach ตลอดเนี่ยมันก็เลยทำให้มันลื่นเกินไป ซึ่งถ้าเกิดว่าเราชินกับที่บ้านเรามากๆเนี่ยเวลาออกมาแข่งต่างประเทศอาจจะต้องปรับตัวเรื่อง approach เยอะหน่อยครับ
เมื่อวานมาโยนวันแรกเป็นไงบ้างครับ
เมื่อวานเหรอครับ คือคืออย่างนี้ตอนโยน senior ตอนโยน senior หนึ่งคือน้ำมันมันโยนได้นะ แต่เมื่อวานมาโยนน้ำมันกับเอ่อตอนมาโยนเกรดเนี่ย คนละเรื่องเลยเล่นลายเดียวกันก็ก็ก็มันมันมันเหมือนมันไม่ไม่เหมือนเดิมจะยากนิดหนึ่ง
ครับ แล้วเรื่องพื้น approach มีปัญหาไหมครับ
อ่า approach มีปัญหาครับ หัวเข่าเจ็บเลย สะดุดไปสองครั้งคือหัวเข่าบิดมันมันมันทำให้เราบิด พอบิดแล้วมันปวดขาปวดเข่าเลย
แล้วรอบนี้พี่เตรียมบอลมากี่ใบบ้างครับ
เตรียมบอลมาห้าใบครับ ไม่ได้เอายูรีเทนมา คิดว่าน่าจริง ๆ แล้วมันต้องใช้ยูรีเทนมันจะนิ่งกว่าเยอะ การทำงานของบอลเขาจะนิ่งกว่าเยอะ ควรควรจะมียูรีเทนใช้
แล้วถ้าใครอยากจะมาโยนที่นี่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างพี่
ถ้าใครอยากมาโยนที่นี่เหรอ จริง ๆ น้ำมันที่นี่เขาคงที่นะเขาน้ำมันเขานิ่งมากเลยนะ ก็คือมีรอบมีอะไรก็โยนได้หมดครับ โยนโยนง่ายอยู่
เมื่อวานเป็นไงบ้างครับ
เมื่อวานห้าร้อยไปลาย
เมื่อวานมีอะไรยากง่าย
ๆมีอะไรยากง่ายเหรอเลนมันเปลี่ยนเร็วพี่
เรื่องอะไรยาก เออ
เลนเปลี่ยนเร็ว
แล้วเรื่องพื้น
ยัง
approach มีปัญหาไหมครับ
โอ้ยเปลี่ยนต้องต้องมานี่ต้องเตรียมพื้นลื่นๆมา ถ้าเกิดโยนพื้นเมืองไทยโยนไม่ได้
ถ้าใครอยากจะมาที่นี่ต้องเตรียมตัวยังไงครับ
ใครอยากมาที่นี่ก็ ก็เตรียมพื้น approach เลยอย่างแรก แล้วก็ เวลาซ้อมที่เมืองไทยอ่ะ อย่าโยนคนเดียวแบบผม ให้โยนกับเพื่อนหลาย ๆ คน เพราะว่าเลนมันเปลี่ยนเร็ว พยายามซ้อมกับเพื่อนหลาย ๆ คน เพราะว่าถ้าซ้อมแบบคู่ละหกอย่างเงี้ยคู่ละห้าคู่ละหกเงี้ยเลนมันเปลี่ยนเร็วไงเราก็จะได้ชินกับเวลาเลนเปลี่ยนเร็วเราก็จะได้ปรับได้เร็ว อืม
โอเค เมื่อวานโยนวันแรกเป็นไงบ้างครับ
อ๋อยังยังไม่ค่อยดีนะครับอ่า approach ค่อนข้างจะหนืดมากครับ
หนืดแบบสะดุดเลยนะครับ ไม่หนืดธรรมดา <laughs> ไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ แต่วันนี้คิดว่าน่าจะลองปรับ
ครับ
ดูที่พื้นนะครับ พยายามขัดขัดพื้นน่าจะช่วยได้บ้างครับ
แล้วถ้าใครอยากจะมาโยนที่นี่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างฮะ
ก็ต้องเตรียมพื้นเปลี่ยนมาเยอะๆเลยครับตอนแรก
ส่วนส่วนลูกก็น่าจะผมว่าน่าจะลองประยุกต์ใช้ได้ คิดว่าน่าจะใช้ได้เพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยน้ำมันสองรอบก็ไม่เหมือนกันนะครับ
เมื่อวานโยนวันแรกเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ แต่ตอนนี้ก็วันนี้ต้องเริ่มใหม่เช้า สู้เต็มที่ครับ วันนี้ขออีกรอบหนึ่ง
แล้วมีอะไรยากมีอะไรง่ายเมื่อวาน
เมื่อวานก็ยากก็เลนเปลี่ยนเร็วนะ ก็ต้องตามไม่ทันครับ
แล้วพื้น approach มีปัญหาไหมฮะ
โอ้โห อุปสรรคสุดๆ เรื่องของพื้นโพสครับ ไม่ชินเลย ใช่ครับฝืดมาก
แล้ว ถ้าใครจะมาโยนที่นี่เราต้องเตรียมตัวยังไงครับ คนไทย
ๆครับ อุปกรณ์ครับสำคัญเลยครับ จะคิดว่าพื้นสไลด์อย่างเดียวนะครับ ส้นก็สำคัญนะครับผม